สวัสดีครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องครับด้วยการย้ำไขว้บิด มาเริ่มออกกำลังกายกันเลยครับเหมือนเดิมนะครับ Beginner นะครับให้ตามจากฝั่งด้านนี้ครับส่วน Advanced ก็ให้ตามจากฝั่งด้านนี้ครับว่าแล้วลงนอนเลย มานะครับท่าแรกครับ พร้อมนะครับ เราขึ้นนะครับไม่สุด2ครั้งนะครับแล้วก็เต็มที่1ครั้งไล่ไปครับ ขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้น ลงขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้น ลงดีครับขึ้น ขึ้นขึ้นแล้วลงนั่นละดีครับ อึ๊บ มานะเหมือนขึ้นครึ่งเดียว แล้วขึ้นสุดใช่เหมือนขึ้นครึ่งเดียว2ครั้ง แล้วขึ้นสุด นั่นละ ดีครับ Beginner เป็นไง
ไหวค่ะ
Advanced เป็นไง
ยังไหวอยู่ครับ
เยี่ยมมากตามมาตามมาอึ๊บ ฮึบแล้วขึ้น ลงฮึบ ฮึบแล้วขึ้น ลงเอาหน่อยอึ๊บ อึ๊บแล้วขึ้น ลงดีมา มา ขึ้นแล้วลง มา มา ขึ้นแล้วลงมา มา ขึ้นแล้วลงยังไม่พอมา มา ขึ้นขอ2รอบ มา มา ขึ้นรอบสุดท้าย มา มาขึ้นแล้วลงโอเคครับต่อไปท่าที่2นะครับพร้อมวางดัมเบลวางขวดน้ำนะครับ พร้อมนะครับ ไล่นะครับให้เท้ายกข้ามนะครับ มือประคองพร้อมที่พื้นพร้อมครับยกข้ามมา ข้ามมา ข้ามมา ดีครับ ยกข้ามหน่อย ยกข้ามหน่อย Beginner นะครับงอเข่าได้ Advanced ไม่ต้องงอ
ครับผม
นะครับยกให้สูงขึ้นได้นะ2ชั้นดี มาหน่อย ข้ามหน่อย Beginner เป็นไง
กำลังดีค่ะ
Advanced เป็นไง
กำลังไหวครับ
กำลังไหวดีเอาหน่อยมา มา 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 มาเอาหน่อยเอาหน่อยนิดเดียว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  มา มา ใกล้แล้ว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 อ๋อ4เที่ยว4 3 2 1ว้าวนะครับถือน้ำหนักขึ้นมา นอนลงชันเข่า นะครับงอเข่าบิดลงพร้อมนะครับ แขนเหยียดยืดไปสลับกับบิดไปด้านตรงข้าม สลับกับบิด สลับกับบิด นะครับแขนพยายามเหยียดยืดไว้สลับกับบิด สลับกับบิด หลังไหล่พยายามให้ดันชิดพื้นสลับบิด สลับ บิดดีครับ Beginner เป็นไงบ้างครับ
สบายค่ะ
น่าดี บิด สลับบิด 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 สลับบิดนิดนึง สลับบิด สลับบิดหน่อย สลับบิดอีกหน่อย สลับบิดอีกหน่อย Beginner ตามมา Advanced ตามมาเราสุดท้ายแล้วเราสุดท้ายแล้วอุ๊บ ขึ้น ว้าวโอเคครับเหยียดยืดตัวเหยียดยืดขา พร้อมนะครับขยับตัวมาพร้อม พร้อมครับค่อยๆพับตัวงอตัวขึ้นนะครับขึ้นพับเหยียดยืดช้าๆนะครับเหยียดยืดมือลงช้าๆครับ ว้าว นะครับขึ้นช้าลงช้าครับขึ้น นะครับลงช้าๆนะครับ ขึ้นช้าๆลงช้าๆขึ้น นะครับลง ดีครับขึ้น ลง ขึ้น ลงนะครับเที่ยวเดียวสุดท้าย ขึ้น นะครับ ลง โอเคครับท่าต่อไป เตรียมขยับมานิดนึง นะครับแขนเหยียดยืด ถือค้างนะครับเท้าเตรียมยกขึ้นเตะสลับ มาเลย นะครับไล่เตะสลับไว้ เตะหน่อยแขนเหยียด หลังดัน เตะเท้า มา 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 เตะสลับ อันนี้ไม่ต้องรอกันนะครับไล่เตะไปเลย advance เตะให้เร็วได้นะ
ได้ครับผม
ถ้าอยากจะเร็ว beginner เตะมา มา นิดนึง แขนเหยียดยืดไว้ เอาหน่อย ใกล้แล้วนิดเดียว มา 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 มาขอเสียงหน่อยมา ใกล้แล้วนิดนึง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 มา มา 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 สี่ มา สาม มา สอง ครั้งเดียวครั้งเดียว ว้าวครบเรียบร้อย ว่าลุกขึ้น ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการบริหารหน้าท้องในวันนี้